อ้ายมานี่อ้าย อ้าย ข่อยพ้อคนประเทศแอฟริกา
นี่บ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อหยัง ชื่อหยัง
My name?
เจ้าแหม ชื่อหยัง
My name na Ovuvue Vuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
ฟวยฟวยอีหยังวะ บ่แม่น ไอ้ What's your name? ชื่อเจ้าน่ะแหม
What's your name?
Ovuvue Vuevue Onyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
ฟวย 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 อีหยังวะ ชื่อน่ะแหม ชื่อเจ้าน่ะแหม
เออ
Ovuvue Vuevue Onyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
ฟวย เอ๊ะ ฟวย ฟวยอีหยังวะ มันด่าเขาบ่วะ
โอ้ย
กูละงึด
แนวไหนอีก
ชื่อเจ้านะแหม ชื่อเจ้า
ชื่อเจ้าแหม
Ovuvue Vuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas.
Jesus.
อ่ะ พวกฟวย ฟวย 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 เมียมันหยังวะ
Ordinary Evuvue Vuevue Enyetuenwevue Ugbe.
เว้ย กูละงึด
ไป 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 กินข้าวแลงกับพวกมึง ไอ้เงินเงินคำเนี่ย คนยังไงเนี่ย โอ้ย รวยมหาศาล 300 ล้านก็บ่ปานเนี่ย กิน
ไอ้นี่ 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 เมื่อวานนี่ ได้เหรอไป มากินกันสองคน พูดแรงนี้ มาแรงตามบ่ทันอยู่ เงินกูอยู่ไส เอามาให้กูกัน มากับกูเลย น้ำแข็งเปล่า น้ำเปล่าแถมบ่มี มากับสาวนี่โซจู รวย ท่านว่ารวย จังไหน มานี่
มาจังไหนเยอะ มาจังไหนเยอะ
เอาเงินมานี่เลย
มาจังไหนเยอะ
บ่ต้องยุ่งนะ
โอ้
ไปเด้ เสียงเวียง
ครับ
เอาผู้สาวนอนรีสอร์ทอ้ายไปเด้ คักอยู่บ่
โอ้ย คักคือหยังไง
คักคือเฮ็ดหน้าเศร้า
บ่เศร้าจังได๋อ้าย ทีแรกมันก็อบอุ่นอยู่นั่นแหล้ว
โอ้ย ก็ผู้สาวอวบเนาะ มันก็อบอุ่นเนาะ ว้าย กอดเบิดคืนได้นี่ ลักษณะนี้
มันไม่ธรรมดาเลยเนาะ
เออ เป็นจังได๋ วันนี้เล่าให้ฟังแหน่
พ่อก็บอกซะ ทุกอย่างดีเบิดอ้าย แต่ว่าผมเปิดแอร์อ้ายเข้าไปนะ ผมอวกมาอีกเยียหนึ่งอ้าย ผู้สาวผมเหลือส่ำนี้อ้ายนะ นี่ไหม
เอาผู้อ้วนๆ อ่ะ
เออ
เป็นหยัง
ตอนนี้เหลือส่ำนี้อ้าย แอร์มันเย็นแฮง
แพ้แอร์
แอร์มันเย็นแฮงอยู่
โอ้ย มึงก็เว้าโพด ถ้าคนจ่อยมามันจะไม่เหลือแต่กระดูกวะ โอ้ย ตามเอ้ย จะไปแต่ละคน วันหลังกูจะไม่รับคนแบบนี้เข้า จะซักประวัติอย่างดีเลย
เข้ารีสอร์ทไป เข้าโรงเรียนได้
รีสอร์ท
เสียเส้นอย่าง
เสียเส้นแบบจัง
คำกับลูกติด สองคำกับลูกติด ผู้หญิงลูกติดมันผิดหม่องใด
หม่องใดล่ะ
ถ้ามันมีผัวดีๆ มันคือสิบ่มีผู้ใดอยากมีลูกติดดอก ก็มันมีผัวซั่วๆ ไง เขาก็เลยต้องอยู่ผู้เดียว เข้าใจบ่ ผู้หญิงลูกติดบางทีเขาอาจจะเข้มแข็งกว่าผู้ชายซั่วๆ บางคนเด้ เขาหาเงินผู้เดียว เลี้ยงลูกผู้เดียว โดยบ่ต้องแบมือขอเงินผัวเก่า ก็ผู้ชายมันซั่วไง มีแฮงเซิงจนผู้หญิงเขาท้อง แต่มันบ่มีปัญญาเซ็นรับรองว่าเป็นพ่อของเด็ก ปล่อยให้เมียเลี้ยง ซั่วบ่ล่ะ ซั่ว
กูบ่น่าสัมภาษณ์มันเลยวะ
เฮ้ย เสี่ยงเมียง เอาเห็นตัวมาเหิงแล้ว เอาเห็นตัวมาเหิงแล้ว เขาว่าตัวหัวแหลมหัวเขียนหวายบ่ แน่จริงตั๋วลงน้ำตั๋ว แน่จริงตั๋วผมลงน้ำตั๋วครับ
โอ้ย ข่อยตั๋วคนลงน้ำบ่ได้ดอกอ้าย คันข่อยตั๋วคนขึ้นน้ำสิคืออยู่
มันคือสิเก่งคักแท้วะ กูสิลองมึงวะ กูเชื่อดอกวะ เอ้า
สูตรได้อีกบาทนี่
มึงตั๋วกูขึ้นตัวบาทนี่
โอ้ย ขึ้นบ่ขึ้นกะซ่างเจ้าแล้วแนวนี้
อ้าว มึงก็บอกขึ้นมาแค่บาทนี่
มึงลงไปแล้ว ขึ้นบ่ขึ้นกะซ่างมึงแล้วเนาะ
เอ้ย กูเสียเหลี่ยม บาทนี่ ไอ้เด้อวะ แหม มันเสียเหลี่ยมอีกแล้ว โอ้ย ผมมันว่าเสี่ยงเมียงหั้นแล้ว
ขึ้นบ่ขึ้นกะซ่างเจ้าแล้ว บ่งนั้น
เมียงกะลี
มึงอยากเสี่ยงเมียงวะ
บักเสี่ยงเมียง กูเชื่อมึงไว้บักเสี่ยงเมียง
ผู้บ่าวที่หนึ่งจบกัน <laughs> มูลในปุ้ย
แต่ตัวแต่ต้มไว้หมดนี่ เรื่องแต่หมาหมู
ได้การ ได้การ ไป รถมาได้
เห็นบ่
ว่าไงติ๊ก
นายแทงสนุกเป็นเปล่า
เราแทงตั้งแต่เกิดติ๊ก เกิดมาเราแทงสนุกเลย
โบ้เอ้ย เราเกิดมา เราไม่ได้นอนเปลนอนใส่ผ้าอ้อมเหมือนคนอื่นเขา
นอนสนามหญ้า
บ้า นอนบนโต๊ะสนุก
โอ้ นอนบนโต๊ะสนุกเลย
บ้านเรามีโต๊ะสนุก
อ๋อ นึกว่าแบบไปดูเขาแล้วก็ไม่มีที่หลับที่นอน
ใช่ พ่อเรานี่ทำกับข้าวโต๊ะสนุกให้กิน โต๊ะสนุก ไอ้ก็คือสนุกเกอร์ จิตใจชีวิตเราคือสนุกเกอร์
อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวโบ้แทงให้ดูเป็นตัวอย่าง
เอาดิ เราอยากดูเหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้นอนบนโต๊ะสนุก
เออ แทง
นอนในห้องธรรมดา แต่แทงตั้งแต่เกิด
เอาลองดูหน่อย
โอเคนะ เราแทงให้ดูนะ โบ้แทงให้ดูเสร็จแล้วติ๊กต้องแทงนะ
ก็แทงให้ดู
เดี๋ยวโบ้ประพฤติให้ดูก่อน
ไม่ชอบประกาศรีบแทงเลย
เห็นไหม ไหน ขอดูคนแทงตั้งแต่เกิดหน่อย มา
โอ้โห มันเกิน
มา เดี๋ยวขอดูคนแทงตั้งแต่เกิด ไอ้แทง เกิด แทงตั้งแต่เกิดมาแทงเลย
เกิดบนโต๊ะสนุก
บนโต๊ะสนุกเลย เมื่อกี้แทงตั้งแต่เกิดนะ ไม่ได้นอนบนโต๊ะสนุกนะ นอนห้อง โอเคนะ ขอดูคนแทงแบบตั้งแต่เกิดหน่อย อันนี้ดีกว่า ไม่ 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 แทงเกิดบนโต๊ะสนุกเลย อ่ะ ต่อให้ใกล้ๆ เลย อ่ะ
ใกล้เลย
อ่ะ จัดมา อันนี้เกิดทำกับคงกับข้าวลงนอนบนโต๊ะสนุกเลยใช่ไหม
ว่าเซียงเมียงอีกแล้ว
ไม่ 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 เดี๋ยวเราทำให้เลย เราทำให้เลย
ทำเป็น ทำเป็น
ไม่ เราทำให้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันน่าจะไม่ผ่านว่ะ เออ แมลง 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 เออ โอเคนะ แมลง เออ โอเค มา ได้แล้ว เมื่อกี้ยุง ยุง มา เกิดบนโต๊ะสนุ้ก
ดู
จัดมา
จำ แล้วไปปฏิบัติตาม
บอสชอบเลยเนี่ย เกิดบนโต๊ะสนุ้ก เอาขึ้นมา อะไรวะ นี่คือถ้าคนจับเกิดโต๊ะสนุ้ก
จับไม้สนุก จับไม้ตะเกียบอะ
โอ้ย ชอบเลยเนี่ย จ่ายค่าลูกเขาเลยนะ โอ้ย ชอบเลยนะเนี่ย ขี้กระตือกมากเลย เกิดบนโต๊ะสนุ้ก ขี้กระตือก โบมาชอบ
โมเย็ดหมา
กำลังจะตายบนโต๊ะสนุ้ก
โม โม ขี้โม โอ้
งามเนาะ
ต้องลงมาอยู่ทางล่างบ่ คืออยู่ทางเทิง
สวยมากเลย
เอายัง
สวยที่สุดเลย เวทีสวยที่สุดเลย เวทีงามงาม ความฮัก มันบ่มีที่สิ้นสุดดอก แต่ว่าถ้าอยากมีที่สิ้นสุด ให้มาหยุดอยู่กับ <laughs> อย่าว่า อย่าว่า สาว ข่อยมักเจ้า ข่อยมักเจ้าได้บ่ ข่อยขอมักแน่
แล้วบ่เบิ่งแต่ละลูกเจ้าของเนาะ เบิ่งแต่ไปไปมาเบิ่งอีหยังเป็นอีหยัง อารมณ์แฮงบ่ดีอยู่จักอย่าง
โอ๊ย บ่น่าถามเลยว่ะ